ครับ สวัสดีกับคุณลูกค้าด้วยนะครับ กลับมาในวันนี้ครับ วันที่ 3 น่าจะเป็นวันพฤหัสแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะวันศุกร์แล้วครับวันสุดท้าย โอเคครับ เดี๋ยวแอดมินในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการใช้งาน indicator ตัวหนึ่ง ซึ่งผมบอกเลยว่า indicator ตัวนี้จะช่วยให้มือใหม่เทรดได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น แล้วก็มือเก่าที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว สามารถมองกราฟได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกต่อการใช้งานเช่นกัน และที่สำคัญสามารถใช้งานได้หลาย ๆ คู่เงินเลยครับ เราไปดูกัน โอเค indicator ตัวนี้ชื่อว่า SmartDotGPS นะครับ น่าจะเป็น EP ที่ 2 แล้วแหละ โอเค การตั้งค่าไม่ต้องตั้งค่าอะไรเยอะครับ กดโอเคเลยนะครับ ส่วน time frame เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าแอดมินวันนี้จะมาใช้ใน time frame 1 ชั่วโมงของคู่ EG โอเคนะครับ วิธีการดูครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือ run แล้วกด auto ไม่ต้องกด auto trading นะ เพราะว่ามันคือ indicator นะครับ ทีนี้เราไปดูครับหน้าจอ มันจะมีจุดสีน้ำเงินกับสีแดง สีแดงหมายถึงขาลง สีน้ำเงินหมายถึงขาขึ้นนะครับ ตอนนี้มันได้ process ออกมาแล้วนะครับว่าสีน้ำเงินที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมามีทั้งหมด 28 จุด สีแดงมีทั้งหมด 34 จุด ซึ่งหมายความว่าส่วนใหญ่ที่มันผ่านมาในระยะกลางเนี่ยเป็นขาลงนะครับ แล้วล่าสุดตอนนี้คือมันเป็นจุดสีแดงเนี่ยลงมาทั้งหมด 6 จุด คือเป็นขาลงยาวเลยนะครับ คืออารมณ์เหมือนกับว่าเป็น downtrend แต่ว่าอาจจะเป็นในระยะสั้นหรือว่าระยะกลางก็ได้นะครับ แต่ว่าล่าสุดตอนนี้ที่เราเห็นคือความเป็นไปได้นะครับ ที่ว่ามันจะเกิดจุดสีแดงต่อมีถึง 54% นะครับ แต่ว่าจุดต่อไปที่มันจะเกิดสีน้ำเงินเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นเพียงแค่ 45.16% แค่นั้นนะครับ โอเค ดูจากทรงกราฟแล้วตอนนี้น่าจะเป็นสีแดงมากกว่านะครับ วิธีการใช้งานของเราครับก็คือ ให้เรามองเฉพาะภาพรวมนะครับ ล่าสุดที่ผ่านมา อันไหนมากกว่าเรากดฝั่งนั้นครับ คือเราตามน้ำเลย เราไม่ต้องไปสวนเทรนนะครับ เราตามเลย โอเค ตอนนี้จุดสีแดงนะครับ เห็นไหมครับ จุดสีน้ำเงิน 2 จุด ไปแดง 1 จุด สีน้ำเงิน 1 จุด ไปแดง 2 จุด แล้วก็ไปสีน้ำเงิน 2 จุด แล้วก็แดงยาวครับ โอกาสที่จะขึ้นจุดสีแดงต่อไปมีสูงมากถึง 54% นะครับ โอเค เราเริ่มเลยนะครับ กดสีแดงครับ 0.1 โอเค เราสามารถเทรดแบบสั้นๆก็ได้ ยาวๆก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนชอบ 5 นาทีก็แล้วแต่สะดวก แต่แอดมินชอบที่ 1 ชั่วโมงครับ อันนี้นะครับลืมบอกไปนะครับ 1 จุดเนี่ยมันจะประกอบด้วยหลายๆ time frame เข้ามาผสมกันนะครับ ให้มันเป็น process สีแดงหรือว่าสีน้ำเงินนั่นเอง ครับบางคนอาจจะเข้าว่าเอ้ยจุดสีแดงเนี่ยคือ 1 แท่งไม่ใช่ครับ จุดสีแดงเนี่ยคือหลาย ๆ แท่งผสมกันและ process ออกมาเป็นจุดจุดเดียว นะครับ โอเคเดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็บวกมาทั้งหมดประมาณ 14 จุดนะครับ ก็คือมันอาจจะกลางคืนนะมันก็เลยบวกช้านิดนึงนะครับโอเคตอนนี้บวกมา 16 จุดแล้วนะครับ ก็วิธีการเทรดก็คือเรารอให้กำไรเก็บสั้นๆ แล้วเราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสัญญาณยังไม่เปลี่ยนเราก็สามารถหาจังหวะเข้าต่อได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเป็น 20 จุดแล้วนะครับ แล้วก็ปิดทำกำไรไปก่อนนะครับ 21 จุดโอเคครับ ก็วิธีการของเรานะครับก็คือดูจุด <coughs> เป็นหลัก ถ้าจุดสีแดงนะครับเราก็ตามน้ำเลยครับ ถ้าจุดสีน้ำเงินมากกว่าเราก็ตามน้ำเลยครับ อยู่ที่ว่า จุดล่าสุดตรงเนี้ย อะไรมากกว่ากันนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ